เทศบาลตำบลพลับพลาชัย ตั้งอยู่ในเขตตำบลสะเดา อำเภอพลับพลาชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ห่างจากอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์ไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ 38 กิโลเมตร มีพื้นที่ 11.12 ตารางกิโลเมตร แบ่งเขตการปกครองเป็น 8 หมู่บ้าน มีประชากรจำนวน 6,640 คน แบ่งเป็นชาย 3,355 คน และหญิง 3,285 คน โดยการนำของนายบุญช่วยศิลาลัย นายกเทศมนตรีตำบลพลับพลาชัย มีนายปรีชาพรหมทอง ประธานสภาเทศบาลตำบลพลับพลาชัย และนายสมชายเสกรำปลัดเทศบาลตำบลพลับพลาชัย ภายใต้วิสัยทัศน์ เทศบาลตำบลพลับพลาชัย เป็นองค์กรบริหารจัดการที่ดี ชุมชนปลอดสารพิษ ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี สังคมสมานฉันท์ อนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น มีนโยบายในการพัฒนา โดยการเน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนในการร่วมคิด ร่วมพัฒนา และส่งเสริมการพัฒนา ให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยได้รับการศึกษาตั้งแต่ระดับประถมวัย มีการฝึกอบรมต่างๆ การรับบริการด้านสาธารณะที่เพียงพอ มีความสะดวกปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เน้นหลักการบริหารจัดการที่ดี ตามหลักธรรมาภิบาล ทั้งนี้เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีประสิทธิผล เพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามวิสัยทัศน์เทศบาลตำบลพลับพลาชัย จึงได้กำหนดยุทธศาสตร์ในการพัฒนา 5 ด้าน ดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่ 1 การพัฒนาระบบบริหารจัดการที่ดี และประสิทธิภาพการบริการชุมชน ผลงานสำคัญเช่น การประชาสัมพันธ์การจัดเก็บภาษี การเสริมสร้างประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการป้องกันลดอุบัติเหตุทางถนนตลอดทั้งปี การฝึกอบรมและการให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกัน และระงับอัคคีภัยแก่ชุมชน การจัดเวทีประชาคมเพื่อรับฟังความคิดเห็นของประชาชน การจัดทำรายงานผลการปฏิบัติงานประจำปีเพื่อให้ประชาชนทราบ นอกจากนี้ยังให้ความสำคัญต่อการพัฒนาและส่งเสริมคุณภาพชีวิตของบุคลากร ด้วยการจัดระบบการทำงาน สร้างสิ่งแวดล้อมในการทำงานที่ดี ยุทธศาสตร์ที่ 2 การพัฒนาคุณภาพชีวิตประชากรและสิ่งแวดล้อมให้เป็นเมืองน่าอยู่ ผลงานที่สำคัญเช่น ดูแลและส่งเสริมกิจกรรมผู้สูงอายุ โดยจัดตั้งชมรมผู้สูงอายุมีสมาชิก 600 คน มีการจัดอบรมส่งเสริมอาชีพให้แก่ผู้สูงอายุ ส่งเสริมกิจกรรมเด็กและเยาวชน อบรมพัฒนาศักยภาพแกนนำสุขภาพชุมชน การจัดการน้ำเสียจากครัวเรือน ส่งเสริมให้ประชาชนดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รณรงค์ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนในการคัดแยกขยะที่ต้นทาง อบรมส่งเสริมให้ความรู้แก่เด็กและเยาวชน ในการป้องกันปัญหาบุหรี่ สุรา ยาเสพติด การตั้งครรภ์ในวัยรุ่นและโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ เฝ้าระวังความปลอดภัยทางด้านอาหาร ส่งเสริมสนับสนุนการออกกำลังกายของประชาชนตามชุมชนต่างๆ การป้องกันโรคระบาดต่างๆ เช่น การพ่นหมอกควันกำจัดยุง การสำรวจและขึ้นทะเบียนสุนัขและแมว ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า จัดกิจกรรมต่างๆ ของเทศบาล เช่น การทำบุญวันขึ้นปีใหม่ไทย วันเทศบาล วันเด็กแห่งชาติ การจัดอบรมให้ความรู้การป้องกันสาธารณภัยต่างๆ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และการจัดการแข่งขันกีฬาชุมชนสัมพันธ์ของเทศบาลตำบลพลับพลาชัย ยุทธศาสตร์ที่ 3 การพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานและระเบียบชุมชน โดยมีสโลแกนว่า น้ำไหล ไฟสว่าง ทางสะดวก ผลงานที่สำคัญ เช่น ดูแลและปรับปรุงถนนที่อยู่ในความรับผิดชอบของเขตเทศบาลตำบลพลับพลาชัย มีการปรับปรุงทางระบายน้ำ การลอกท่อ ขยายระบบประปาหมู่บ้าน และระบบไฟฟ้าส่องสว่างในเขตเทศบาลตำบลพลับพลาชัย ยุทธศาสตร์ที่ 4 การพัฒนาระบบการศึกษา ภูมิปัญญา และวัฒนธรรมท้องถิ่น ผลงานที่สำคัญเช่น ดูแลและสนับสนุนการศึกษาของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทั้ง 3 แห่งได้แก่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสะเดา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านพลับพลา และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านนกกระเรียน อาทิ ปรับปรุงสถานที่ สนับสนุนอาหารกลางวัน การจัดการเรียนการสอนเป็นต้น จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก พัฒนาครูผู้ดูแลเด็ก ส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ สืบสานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นอำเภอพลับพลาชัย ประเพณีแห่ตาหลักหิน และการจัดวันสำคัญทางศาสนาต่างๆ เพื่อเป็นการทำนุบำรุงพุทธศาสนา ยุทธศาสตร์ที่ 5 การพัฒนาระบบเศรษฐกิจชุมชนให้มีความเข้มแข็ง โดยมีการส่งเสริมการผลิตและพัฒนากลุ่มอาชีพให้เข้มแข็ง ส่งเสริมการพัฒนาเกษตรอินทรีย์ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง และการส่งเสริมการพัฒนากองทุนต่างๆ ในเขตเทศบาลตำบลพลับพลาชัย ทั้งนี้ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการพัฒนาของเทศบาลตำบลพลับพลาชัยด้วยดีเสมอมา